แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเฟียสครับ เป็นศิลปินฝึกหัดของ Ziwilize ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอลค่ะ เป็นศิลปินฝึกหัดของ Ziwilize ค่ะ
สวัสดีค่ะ กิมหงค่ะ ศิลปินฝึกหัดของ Ziwilize ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมบูค่ะ เป็นศิลปินฝึกหัดของ Ziwilize ค่ะ
อ่ะอยากให้ตัวแทนอ่ะพูดถึงงานในวันนี้หน่อยเป็นงานอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะงานในวันนี้ค่ะ ชื่องานว่า Ziwilize Passion Day ค่ะ ก็เป็นงานเปิดตัวบริษัทแล้วก็เอ่อฉลองครบรอบ สอง ปีครึ่งด้วยค่ะ
มันมีความพิเศษยังไงคะ
เออในงานนะคะเราก็จะเปิดเอ่อเปิดตัวผลงานที่จะเอ่อนำเสนอในปีใช่ค่ะนำเสนอในปี
พวกคอนเทนต์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มด้วยครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
เป็นแอปพลิเคชันใช่ไหมคะเป็นอะไรยัง
เป็นเป็นเว็บไซต์ครับ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตจะมีเป็นสวัสดี โอ เอส ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแอปพลิแอปพลิเคชันเราเนี่ยจะอยู่จะไปใช้บน โอ เอส ของเราเองเลย ครับผมในอนาคต
ในแอปพลิเคชันเนี้ยมันมีแบบมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีแพลตฟอร์มมันมีอะไรบ้างแบบพวกวาไรตี้หรือว่าพวกเพลงพวกละครอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบนี้ไหม
มีหมดเลยครับ
รวมความบันเทิงหลากหลายเลยดีกว่าค่ะ
สื่อ อะไรที่เป็นสื่อมีหมดเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
พูดพูดก็ได้นะคะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นะคะเป็นหนังสั้นค่ะแล้วก็มีเพลงแล้วก็มียังโหวตรายการค่ะแล้วก็ระบบช่วยเหลือต่างๆด้วยระบบโหวตระบบโพสต์ค่ะหรือจะเป็นระบบขายของออนไลน์ก็มี
รายการ ใช่ค่ะ
ขายด่วนขายด่วน
ขายด่วน
อืม
เหมือนทีวี
อย่าง
ครับ
เคลื่อนที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเป็นทีวีแล้วก็อนาคตก็จะเป็น super app ครับ
อืมอย่างพวกละครอย่างพวกอะไรอย่างเงี้ยเราเอามาจากไหนคะหรือว่าทางบริษัทผลิตเอง
ทำเองหมดเลยครับเราทำของเราเองครับและอนาคตก็จะเปิดให้
บริษัทผลิตเอง
content creator หลายๆต่างๆอะครับเข้ามาผลิตสื่อแต่ก็จะมีทีมงานที่เป็นคนคัดกรองอีกทีนึงแล้วก็ถ้าอนาคตมากกว่านั้นอีกก็จะเป็น เอ ไอ คัดกรองครับ
อืม
เห็นว่าตอนนี้มีการออดิชั่นด้วยอยากอยากให้ช่วยพูดสักนิดนึงออดิชั่นอะไรยังไงคะ
มีครับ ก็อยากให้มาแสดงความสามารถกันใช้พื้นที่ของเราใช้เครื่องมือของเราแสดงความเป็นตัวเองออกมาครับ
ใช่
ครับผม
ค่ะ
น้องๆที่มาออดิชั่นในวันนี้จะได้อะไรยังไงบ้างคะ
ก็เอ่อคนที่ชนะอันดับหนึ่งอะค่ะก็จะได้เงินรางวัลแล้วก็คนอื่นๆก็ไม่ต้องเสียใจค่ะเพราะว่าทุกคนค่ะก็จะได้สิทธิ์ถูกพิจารณาเป็นศิลปินฝึกหัดของศิวิไลค่ะ
เรียกได้ว่าทุกคนที่มาออดิชั่นในวันนี้จะได้รับการต่อยอดจากทางตัวบริษัทเราหมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้ที่มาออดิชั่นเป็นด้านไหนบ้างคะร้องเล่นเต้น
ได้หมดเลยครับ
หมดเลยค่ะร้องเล่นเต้นละครพิธีกรทุกอย่างแค่แสดงความเป็นตัวเองออกมาค่ะ
ครับ
เกณฑ์การตัดสินในการคัดเลือกผู้ชนะในแต่ละประเภทเราเลือกจากอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็แค่แสดงความเป็นตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกค่ะแล้วก็พกความมั่นใจมาให้เต็มร้อยค่ะ
ใช่ แค่นั้นค่ะ
ครับผมแล้วก็ดูว่าจะต่อยอดเขาไปทางไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าต่อยอดไปได้ไปได้เยอะไปได้มากก็จะพิจารณาครับ
อ่าถ้าใครสนใจที่อยากจะมาร่วมออดิชั่นหรือว่าจะมาร่วมงานกับเราอ่ะสามารถติดตามเราหรือว่าติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็เป็นแพลตฟอร์มเว็บไซต์ครับ ziwilize dot tv ครับ z i w i l i z e dot t v ครับผม
ค่ะ ค่ะหรือว่าเพจ Facebook ศิวิไลซ์ทีวีเหมือนกัน
ค่ะ
วันนี้มีให้ชมหรือยังคะใน
ในเว็บไซต์
ใน
มีแล้วครับมีแล้วครับ
มีแล้วค่ะ
งั้นงั้นฝากฝากสักหน่อย
ฝาก
ฝากหมายถึงว่าก็ถ้าเกิดใครที่
ฝาก
เชิญชวน
สนใจสามารถไปดูแบบว่าโปรแกรมต่างๆ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ในเว็บไซต์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เข้ามาใช้กันนะครับ ziwilize dot tv ครับ
ค่ะหรือใครที่มีเป็นสมาร์ทโฟน Android ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยค่ะ
ยัง
ยัง
ไม่มีไม่มี
อ่าคุยกันก่อน
ค่ะ
งั้นฝากใหม่ค่ะ อ่ะงั้นฝากใหม่อ่ะ
อ่าฝากใหม่ cut cut cut
อ่ะ
ครับก็เข้ามาใช้กันนะครับอยากให้คนไทยกลับมาใช้ของคนไทยเองครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ครับผม
คนอื่นไหมคะฝากเพิ่มไหม
อ่ะขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะอ่าขออนุญาตเปิดตัวพระเอกอ่าหนังสั้น
อ๋อพระเอกซีรีส์อ๋อเออหนังสั้น
หนังสั้น เพราะว่าตอนเนี้ยค่ะ
อ่ะอ่ะงั้นแนะนำหน่อย
ค่ะตอนเนี้ยค่ะเอ่อ เราถ่ายทำหนังสั้นเป็น หนึ่งเรื่องแล้วค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นพระเอกซีรีส์เอ้ยหนังสั้นค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเล่น เอ้ย ชื่อเล่นชื่อออโต้นะครับ ชื่อจริงชื่อนเรฤทธิ์วัชระพัฒนาสกุลครับ อายุ สิบหก ปีนะครับผม
หนังสั้นนี่เป็นหนังสั้นเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
เอ่อเป็นเกี่ยวกับคุณครูชอบนักเรียน นักเรียนก็ชอบคุณครูอะไรอย่างนี้ครับ
ก็คือแบบสะท้อนสังคมด้วยไหมคะหรือยังไง
ไม่ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวแบบว่า based on กึ่งกึ่ง on true story ครับ ใช่ครับ
เป็นหนังสั้นชุด สิบ รอยยิ้มของผู้พ่ายแพ้ก็ในแต่ละหนังสั้นนะคะเขาก็จะมีการเล่าถึงรอยยิ้มของผู้พ่ายแพ้แตกต่างกันออกไปว่าเป็นยังไงค่ะ
มันก็จะแบ่งเป็น อี พี อี พี ไป หรือว่าแบ่งเป็นเรื่อง
แบ่งเป็นเรื่องเรื่อง
ใช่
เริ่มเริ่ม on air หรือยังคะ
ยังครับอยู่ในระหว่างตัดต่อ
ยัง
จะ on air ได้ชมกันตอนไหนคะ
เร็วๆนี้ค่ะ
น่าจะภายในปีนี้แหละครับ
ใช่
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
โอเคค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอ insert หน่อยนะคะ